เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยเรื่องสัตว์น่ารักนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง สัตว์น่ารักนะคะ ก็จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์ปีกนะคะ ซึ่งคุณครูนำมาให้เด็กได้รู้จักแค่ 3 ชนิดเท่านั้นนะคะและก่อนที่จะเข้าบทเรียนคุณครูอยากจะชวนเด็กๆมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ มาเรียนรู้กันก่อนว่าสัตว์ในคำคล้องจองมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย คำคล้องจองนะคะ เดี๋ยวฟังคุณครูท่องแล้วก็ท่องไปพร้อมๆกันนะคะสัตว์บกสัตว์น้ำ ปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้ เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มี เสือกวางลิง ค้างบ่างชะนี แมวหมาหมี ล้วนเป็นสัตว์บกเอยนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันนะ สัตว์บกสัตว์น้ำ ปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้ เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มี เสือกวางลิง ค้างบ่างชะนี แมวหมาหมี ล้วนเป็นสัตว์บกเอย ในคำคล้องจองเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ เขาพูดถึงสัตว์บกแล้วก็สัตว์น้ำใช่ไหมคะ สัตว์บกเนี่ยก็จะเป็นพวกเสือกวางลิงใช่ไหม หมาแมวหมีนะคะ ส่วนสัตว์น้ำก็จะเป็นปลาปูกุ้งหอยเต่าจระเข้นะคะ อันนี้จะเป็นทั้งสัตว์น้ำทะเลแล้วก็สัตว์น้ำจืดนะคะ และต่อไปเราก็จะมารู้จักกับชื่อและลักษณะของสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ซึ่งมีหลายชนิดมาก ยกตัวอย่างภาพแรกเลย อันนี้สังเกตง่ายๆ สัตว์ชนิดนี้จะมีขนทั้งตัวเลย แล้วก็จะมีอะไรคะ มีปีก ดังนั้นเรียกว่าสัตว์ปีกนะคะ ก็คือนกกับแม่ไก่ใช่ไหมคะ ส่วนสัตว์ที่สองด้านล่างนี้เลย จะเป็นปลาโลมากับม้าน้ำ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ อาศัยอยู่ที่บึงไหม ไม่ใช่นะคะ อาศัยอยู่ที่ทะเลนะคะ เรียกว่าสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์น้ำทะเลนั่นเองนะคะ และท้ายสองตัวนี้คือหมีแพนด้าแล้วก็เจ้ากระรอกตัวน้อยนะคะ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ อาศัยอยู่ในป่านะคะ หรือว่าในสวนสัตว์ที่เราพบเห็นกันนะคะ สัตว์สองชนิดนี้เป็นสัตว์บกนั่นเองนะคะ และต่อไปคุณครูก็จะมาบอกถึงลักษณะของสัตว์ปีกนะคะ ที่เด็กๆต้องรู้นะคะ มีลักษณะยังไงบ้าง เขาบอกว่าสัตว์ปีกเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ สัตว์เลือดอุ่นเนี่ยเขาก็จะรักษาอุณหภูมิของร่างกายของเขาไว้นะคะ เพราะว่าขาหน้าเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับขาของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยน เป็นปีกเพื่อที่จะใช้สำหรับบิน แล้วเขาก็จะมีขนปกคลุมตลอดตัวเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คืออะไรคะที่เราดูก่อนหน้านี้ ก็คือแม่ไก่กับเจ้านกใช่ไหมคะที่มีเกล็ดที่ขาแล้วก็นิ้วเท้าแล้วก็ออกลูกเป็นไข่ มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะ สัตว์ปีกเนี่ยจะไม่มีฟันแต่จะมีจะงอยปากนะคะ สัตว์ปีกที่กินพืชเนี่ยเขาจะใช้ส่วนของกระเพาะเนี่ยบดอาหารที่เรียกว่ากลืนใช่ไหม แล้วก็จะบดเป็นกลืนเนี่ยจะเป็นตัวบดอาหารให้ละเอียดเลย เนื่องจากเขาไม่มีฟัน และสัตว์ปีกเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาจะกินเม็ดทรายเข้าไปด้วย เพื่อช่วยให้บดอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ไปเป็นลักษณะของสัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็อย่างเช่นปลา ปู กุ้ง หอยใช่ไหมคะ มีทั้งสัตว์น้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะคะ สัตว์น้ำเนี่ยยกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างปลาเลย ปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ หายใจด้วยเหงือก แล้วก็ สามารถเคลื่อนไหวไปมาด้วยครีบของและกล้ามเนื้อของลำตัวนะคะ บางชนิดเนี่ยมีเกล็ดปกคลุมทั่วตัวเลย แต่บางชนิดก็ไม่มีเกล็ดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปลาไหลใช่ไหมปลาดุกอย่างเงี้ยลูก อันนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะ นะคะ แล้วก็มีหัวใจสองห้อง แล้วก็มีขากรรไกรนะคะ จะเป็นลักษณะของสัตว์บกนะคะ สัตว์บกเนี่ยเป็นสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ แล้วก็จะออกลูกเป็นไข่นะคะ ยกตัวอย่างพวกไก่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นทั้งสัตว์บกแล้วก็สัตว์ปีกนะคะ และพวกออกลูกเป็นตัวเนี่ยก็จะเช่นแมว สุนัข ช้างนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยสัตว์ตัวเมียมีนมให้ลูกกินเนี่ยลักษณะทั่วไปเนี่ยลักษณะเขาจะแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆอย่างชัดเจนนะคะ มีลักษณะทั่วไปคือทั้งตัวเขาก็จะมีลำตัวมีขนปกคลุมนะคะ และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ สัตว์บกเนี่ยเขาจะรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่แม้ว่าสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น อากาศร้อนอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิในร่างกายเขาก็จะอยู่คงที่นะคะ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัยและป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะ อย่างภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กดูวันนี้ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงเขาทำอะไรคะ เขาทำความสะอาดบ้านใช่ไหมทำไมเขาถึงต้องทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าการที่เราทำความสะอาดบ้านเนี่ยบริเวณมุมอับเนี่ยหรือว่าจุดที่มันเป็นซอกหลืบของบ้านเนี่ยมันจะช่วยป้องกันให้เราเนี่ย ป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษ อย่างเช่นพวกงูแมลงป่องอย่างเงี้ยลูกมันจะ นะคะ มันจะช่วยให้บ้านเราเนี่ย ไม่รกโล่งๆ มันจะไม่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษนะคะ และเราเนี่ยก็ควรมีการตรวจสอบตามมุมอับนะคะ กองวัสดุบ้านไหนที่มีกองวัสดุเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่คอยตรวจเช็คดูตลอดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษต่างๆนะคะ พวกตะขาบเงี้ยลูกน่ากลัว เพราะว่าเวลาเราโดนต่อยขึ้นมาแล้ว แผลอาจจะบวมอักเสบได้เนื่องจากเราโดนพิษของสัตว์นะคะ ต่อไปก็เป็นประโยชน์ของสัตว์นะคะ สัตว์นอกจากจะมีพิษแล้ว ประโยชน์ของสัตว์ก็มีเหมือนกัน เรามาดูกันว่าคุณครูนำประโยชน์ของสัตว์อะไรมาบ้าง มาให้เด็กๆได้รู้กันนะคะ ยกตัวอย่างภาพแรกที่คุณครูนำมา เป็นภาพที่เด็กผู้หญิงคนนี้เขาถืออะไรคะ ถือกุ้งเก่งมากลูกอ่ะเพราะว่า การที่เราเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารไว้รับประทานภายในครอบครัวเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีอาหารได้รับประทาน เพราะว่าสัตว์บางชนิดก็เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร ยกตัวอย่างเด็กผู้หญิงคนนี้ถือเลยกุ้ง หอย ปูนะคะ ปู หรือว่าไก่เป็ดนะคะ อันนี้เราก็สามารถรับประทานได้ และ2การที่เรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะทำให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตเราเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะช่วยฝึกฝนให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตานะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน จิตใจดี ทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียดมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะ คุณครูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องมีสัตว์เลี้ยงแน่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ เราทุกคนก็รักสัตว์ของเรานะคะ แล้วก็มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์อยู่แล้วนะคะและสุดท้ายเด็กๆรู้ไหมคะว่ามูลสัตว์เนี่ยที่สัตว์ถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยช่วยให้เป็นปุ๋ยได้ดีเลยในการปลูกพืช ช่วยให้พืชเติบโตสวยงาม สังเกตไหมทำไมต้นไม้ในป่าบางต้นถึงอุดมสมบูรณ์สวยงาม เพราะได้มูลจากสัตว์อุจจาระจากสัตว์นะคะ ที่สัตว์เนี่ยได้อุจจาระถ่ายออกมาบนพื้นดินใส่พื้นหญ้ามันก็ทำให้ เป็นสารอาหารให้กับต้นพืชได้นะคะ ท้ายอันนี้เป็นกิจกรรมท้ายบทแล้วเป็นเกมการศึกษาสนุกๆนะคะ คุณครูก็ได้นำมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกัน คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ จับคู่สัตว์ที่อยู่จับคู่สัตว์และที่อยู่อาศัยของสัตว์เนี่ยให้ถูกต้อง อย่างภาพขวามือนะคะ มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ3ชนิด แล้วก็อันนี้ฝั่งซ้ายมือเป็น ที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะเรามาดูที่ฝั่งนี้กันเลย มีรูปสัตว์อะไรบ้างคะมีปลา มีผึ้ง แล้วก็มีสุนัขใช่ไหม และฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัย ก็จะมี รัง มีเป็นบ้าน แล้วก็มีเป็นขวดโหลแก้วใช่ไหมคะเรามาดูที่ภาพแรกกันเลยดีกว่า รูปปลา ปลาต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในบ้านหรือเปล่านะ ปลาใครอยู่อาศัยอยู่ในบ้านมีไหมไม่มีนะคะ ปลาต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เก่งมาก และภาพที่สองรูปผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในรังใช่ไหมคะ และสุดท้ายน้องหมา น้องสุนัขนี่ น้องสุนัขต้องอาศัยอยู่ที่ไหนลูก อยู่ในบ้านใช่ไหมคะ เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเอง